ข่าวฟุตบอลประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2567 ขอคนละ1ไลค์แต่ถ้าถูกใจคลิปนี้ก็กดแชร์ให้ด้วยนะ เจอร์เก้น คล็อปป์ผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลทำสถิติคุมทีมชนะในพรีเมียร์ลีกครบ 200 นัดได้เร็วที่สุด เป็นรองแค่เป๊ป กวาร์ดิโอลาแค่คนเดียว คล็อปป์เพิ่งพาลิเวอร์พูลเปิดรังเอาชนะ chelsea 4-1 ในเกมพรีเมียร์ลีกเมื่อวันพุธที่ผ่านมา ซึ่งเป็นการคุมทีมชนะในลีกครบ 200 นัด จากการที่คุมทีมทั้งหมด 318 เกม เป็นสถิติเร็วที่สุดอันดับ 2 ตลอดกาลต่อจากเป๊ป กวาร์ดิโอลาที่คุมแมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะ 200 นัดในนัดที่ 269 และหากนับเฉพาะสโมสรลิเวอร์พูลคล็อปป์คุมทีมในลีกครบ 200 นัดได้เร็วสุดตลอดกาล เหนือกว่าตำนานทั้งบิลแชงลีย์ บ๊อบเพสลีย์ และทอมวัตสัน จะวางมือจากลิเวอร์พูลในจบฤดูกาลนี้ กลายเป็นกุนซือคนที่ 7 ที่คุมทีมชนะพรีเมียร์ลีกครบ 200 นัด ต่อจากเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน อาร์แซน เวนเกอร์ แฮร์รี่ แรดแนป โซเซ่ มูรินโญ่ เดวิด มอยส์ และเป๊ป กวาร์ดิโอลา